เรสปาร์คเมกาวาตีมุ่งมั่นเอาชนะไฮพาสธนัชชาไป สามต่อหนึ่ง เซตศึกโคโววิลีกเกาหลีใต้รอบที่ สี่ การแข่งขันประจำวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบสี่ นาฬิกา ระหว่างทีมเรสปาร์คเมกาวาตีอยู่ในชุดขาวกับไฮพาสธนัชชาอยู่ในชุดสีน้ำเงิน วันนี้ทีมเรสปาร์คของเมกาวาตีจิโอวานามิลานาปาร์กิมินดูมีความมุ่งมั่นเหลือเกิน เนื่องจากฟอร์มของเรสปาร์คแพ้มาหลายแมตช์แล้ว ในขณะที่ฟอร์มการเล่นของไฮพาสธนัชชา วานยาบุกิลิตและเบยูน่าดูแผ่วไป ความมุ่งมั่นที่จะเก็บชัยชนะของเรสปาร์คเมกาวาตีก็สมหวัง ชนะไป ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสอง ยี่สิบ ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าต่อยี่สิบ และ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสาม เรสปาร์คชนะไฮพาสไป สามต่อหนึ่ง เซต แต่เป็นการชนะที่สูสีคู่คี่ แต่ทั้ง เจ็ด ทีมในโคโววิลีกก็ต้องยืนระยะให้ได้ เพราะแข่งกันทั้งหมด หก รอบ โดยเฉพาะการรักษาสภาพร่างกายและฟอร์มที่คงเส้นคงวา